ง่ายๆ ใช่ไหม มันถึงจะอายุยืดยาวยืนนานโอ้ยอย่าไปตั้งโปรแกรมกินตั้งโปรแกรมนอนนัก ใช่ไหมล่ะหิวก็กิน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตรงเวลาโอ้ยหนีไปไกลกับลุง <laughs> นั่นแหละกระบวนการที่เขาขีดเส้นไว้เป็นระเบียบ อนามัยจัดตายเร็วตายก็ลุงเยอะ อนามัยจัดอันนี้จริง ใครบอกว่า ชมว่าน้ำน้ำโคลนใช่ไหม น้ำที่ไหนก็ไม่รู้ลุงเนี่ยลงมาเยอะแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่เห็นมันจะมีเชื้อโรคเชื้อราเข้ามาแตะเนื้อต้องตัว แต่ถ้าหากว่า พยาธิปากขอพยาธิตัวแบน ลุงก็ไม่แซบน้ำอยู่ในกระเพาะอยู่ในลำไส้เท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่แซบเหมือนกัน <laughs> เออประเภทพวกกินแล้วกินแล้วไม่ยอมอ้วนเป็นไปได้ไหม มันมีมันมีสัตว์ ใหญ่ๆยาวๆตัวกลมตัวแบนมันอยู่ในท้องมาแย่งอาหารกิน